สวัสดี Facebook ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดีเหล่า FC ทั้งหลายนะคะ สวัสดีวันเสาร์นะจ๊ะเพื่อนๆทั้งหลายแหละจุบุจุบุนะคะ วันนี้เต้ มีงาน ก้อนฟางนะคะ งานนางฟ้าจากฟางข้าวที่ว่าไม่นึ่งนะคะ เป็นสูตรไม่นึ่งนะคะ เป็นสูตรแช่น้ำยานะคะ ไม่นึ่งไม่ใช่ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะ ไม่ใช่นะคะ แต่ จะมาดูว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะ หลังจากที่ เวลาผ่านมาได้6วัน6วันนะ จากที่หยอดเชื้อประมาณ6วันค่ะ เข้าวันที่7นะคะ จะมาดูว่าสภาวะงานไม่นึ่งก้อนเนี่ย เป็นงานฟางเนี่ย มันมีภาวะอะไรที่แปลกๆไปไหม เชื้อมันเดินไหม มันมีติดโรคแทรกซ้อนตัวอื่นหรือเปล่านะคะ อันนี้เต้ก็เลยจะมา ให้ดูสดๆว่างานก้อนฟางไม่นึ่งเนี่ย มันมีภาวะความเสียหายไหมจากที่เราไม่ได้นึ่งก้อนนะคะ ไม่ได้นึ่งก้อนนะ อันนี้ก็เลยจะมาให้ดูนะคะ เพราะว่า ก็คือหลายคนอยากถามว่าจะถามเต้ว่าเต้ยังทำนางฟ้าจากฟางข้าวอยู่ไหมทำค่ะ แต่อันนี้เต้จะเป็นสายไม่นึ่งนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เต้ก็ทำงานก้อนขี้เลื่อยไปด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นงานขายก้อนนะคะ เพื่อจะขายก้อนแล้วก็ช่วงนี้ฟางค่อนข้างที่จะหายากนะแล้วเดี๋ยวเต้จะให้ดู นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูในไลฟ์นี้นะคะ ไลฟ์นี้มีประโยชน์นะคะสำหรับสายที่อยากมีอาชีพติดตัว สายที่อยากที่จะมีอาชีพแล้วลงทุนไม่สูงนะคะ ได้ผลผลิตในการเป็นการค้าขายให้กับตัวเองในทุกๆวันนะคะ เป็นงานที่ลงทุนไม่สูงนะคะ งานฟางรุ่นนี้จะเป็นรุ่นไม่นึ่งนะคะ เราจะไม่มีการอบไอน้ำไม่มีการนึ่งนะคะ แค่แช่ผึ่งอัดจบนะคะ แล้วก็รอเชื้อเดินเต็ม แล้วก็รอเก็บดอกเพื่อเก็บผลผลิตขายนะคะ อันนี้จะเป็นงานฟางสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะคะ ที่อยากมีรายได้ไม่สามารถที่จะหาฟืนหาแก๊สไม่สามารถที่จะนึ่งกับความร้อนได้ แต่คุณแค่มีฟางมีถุง นะคะ ฟางกับถุงคุณก็ทำก้อนได้แล้วนะคะ แล้วคุณก็จะได้มีอาชีพนะคะ มีรายได้ในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะ อันนี้เต้อาจจะบอกออกมาบอกเรื่องแบบว่ารายได้นะคะสำหรับคนที่อยากมีรายได้แต่งบน้อยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปเตรียมหาอุปกรณ์อะไรให้ยุ่งยากนะคะ ไม่ต้องไปหาถัง ไม่ต้องไปหาฟืน ไม่ต้องไปเติมแก๊ส ไม่ต้องไปอะไรเลยนะคะ เป็นทางเลือกหนึ่งทางเลือกให้สำหรับคนที่อยากมีอาชีพนะคะ อยากมีอาชีพอยู่บ้านติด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 กันนะคะ อยู่บ้านติดติดกันไม่สามารถที่จะ มานึ่งก้อนเห็ดได้เราไม่ต้องไปหาถังมาไว้สำหรับนึ่งนะคะไม่ต้องไปหาฟืนไม่ต้องไปหาอะไรแค่คุณไปหาฟางมาสักก้อนหนึ่งกับถุงที่เราจะใส่ก้อนเห็ดแล้วก็หนังยางแค่นั้นพอกับมีอีกอย่างคือหาถังแช่ฟางของเราด้วยนะคะสักหนึ่งใบนะคะเป็นงานง่ายๆค่ะเป็นงานลงทุนน้อยนะคะไม่ต้องลงทุนเยอะไม่ต้องเสียเวลามานั่งนึ่งก้อนนะคะไม่ต้องไปหาฟืนคนพื้นที่น้อยๆก็สามารถทำได้นะคะพื้นที่แคบบางคนนะคะอาจจะอยู่ทาวน์เฮาส์นะคะบ้านทาวน์เฮาส์หรือบ้านอะไรก็ช่างสามารถที่จะทำได้นะคะตัวนี้สามารถที่จะทำได้สามารถที่จะมีรายได้ได้นะคะมีรายได้ได้เดี๋ยวเต้จะให้ดูนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเป็นการไม่เสียเวลานะ เดี๋ยวจะว่าพูดเยอะ นะคะ นะคะ อันนี้จะเป็นงานฟางนะคะเป็นนางฟ้าจากฟางข้าวเป็นสายที่ไม่นึ่งก้อนนะคะไม่นึ่งก้อนนะนี่เป็นงานที่ไม่นึ่งก้อนด้วยสภาวะงานก้อนถือว่าสวยค่ะโอเคนะคะไม่มีโรคอื่นแทรกซ้อนนะคะไม่มีราตัวอื่นแทรกซ้อนเลยนะคะด้วยสภาพของงานก้อนนะคะเชื้อ นะจ๊ะเชื้อเดินสวยค่ะเชื้อเดินดีนะคะเดินดีในระยะ 6-7 วันก็อยู่ประมาณนี้ก็ถือว่าสวยนะคะ เชื้อเดินเกือบทุกก้อนค่ะเชื้อเดินดีเกือบทุกก้อนนะคะไม่ค่อยมีปัญหา นะคะอันนี้เป็นหนูแทะนะคะหนูแดกค่ะอันนี้เป็นกรณีถูหนูแดกนะคะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยรักษาไล่นี่กันไป จากงานก้อนนะคะเชื้อก็กำลังแตกตัวในการเดินค่อนข้างที่จะโอเคนะคะถ้าเกิดใครอยากจะมีอาชีพติดตัวแต่ว่าไม่มีเงินลงทุนสูงนะคะสนใจทักหาเต้ได้ค่ะนะคะเต้จะเป็นพวกงานต้นทุนต่ำสำหรับคนมีรายไม่มีตังที่จะซื้ออะไรเยอะแยะนะคะเชื้อก็ถือว่าแตกตัวดีค่ะเชื้อแตกตัวดีการเดินของเชื้อถือว่าดีในระดับหนึ่งนะคะก็ยังไม่มีโรคแทรกซ้อนใดๆเกิดขึ้นนะคะยังไม่มีโรคแทรกซ้อนใดๆเกิดขึ้นนะคะยังไม่มีเชื้อราตัวอื่นนะคะอันนี้คือให้ดูอันนี้คือหยอดเชื้อแค่ชั้นบนนะ อันนี้จะหยอดเชื้อแค่ชั้นบนนะคะด้านข้างไม่ได้หยอดนะคะเพราะว่า1เชื้อน็อกด้วยนะคะเป็นเชื้อน็อกไว้2 เดือนก่อนน้ำท่วมนะคะเป็นเชื้อน็อกที่เต้ทำไว้แล้วเต้น็อกไว้ในตู้เย็นนะคะบอกไว้ก่อนนะคะอาจจะช้าหน่อยอาจเพราะเชื้อเป็นเชื้อน็อกนะคะไม่ได้เชื้อใหม่ๆสดๆซิงๆนะคะเป็นงานที่เต้ทำไว้แล้วแช่ตู้เย็นไว้อันนี้จะหยอดแค่ ปากถุงนะคะอันนี้หยอดแค่ปากถุงไม่ได้หยอดด้านข้างนะคะจะเป็นงานหยอดปากถุงแต่ถ้าเราหยอดด้านข้างนะคะถ้าเราหยอดด้านข้างแบบนี้นะคะ ถ้าเราหยอดด้านข้างแบบนี้นะคะถ้าเราหยอดเชื้อด้านข้างด้วยเชื้อก็จะแตกตัวด้านข้างด้วยเช่นกันนะคะมันก็จะเดินไวขึ้นนะคะแต่อันนี้เต้บอกว่าเชื้อเต้มันน็อกไว้นะคะเชื้อมันไม่พอนะคะเชื้อไม่พอการเดินของเชื้อถือว่าดีสมบูรณ์ค่ะ นะคะดีสมบูรณ์ในระดับหนึ่งเลยนะคะเชื้อเดินนะคะไม่มีปัญหาลาตัวอื่นนะคะเชื้อเดินแตกตัวดีค่ะเชื้อเดินแตกตัวดีนะคะไม่มีปัญหาเลยนะคะไม่มีปัญหาเชื้อ ไม่มีปัญหาเชื้อค่ะเชื้อเดินดีค่ะการแตกเจ้าของเชื้อถือว่าสมบูรณ์นะคะอันนี้จะเป็นเชื้อ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นข้าวโพดค่ะ มันมีข้าวโพดกับขี้เลื่อยนะคะที่เต้จะใช้อยู่นะคะแท่งยังไม่ได้ใช้แท่งไปใช้กับงาน ขี้เลื่อยค่ะ นะคะอันนี้นะคะให้ดูว่าการแตกตัวของเชื้อสมบูรณ์ค่ะสวยค่ะในระดับหนึ่งนะคะงานฟางเป็นสายไม่นึ่งนะคะก็ยังไม่มีเชื้อโรคตัวอื่นเกิดขึ้นนะคะ ยังไม่มีเชื้อโรคตัวอื่นเกิดขึ้นก็ยังไม่มีราตัวอื่นเกิดขึ้นถือว่าในระดับหนึ่งอันนั้นหนูแทะดูดิ เห็นปะ หนูแม่ง มันน่าไหม นี่ถ้าเป็นหนูนมหนูนานี่จะทุบกินแล้วเนี่ย นะคะอันนี้นะคะเชื้อก็ถือว่าเดินนะคะเชื้อแตกตัวก็คือเชื้อเดินนะคะเชื้อเขาก็จะค่อยๆขยายขึ้นบางคนบอกโอ้โหทำไมเดินช้าเชื้อน็อกตู้เย็นค่ะเชื้อน็อกไว้2 เดือนนะคะเชื้อน็อกไว้2 เดือนประมาณ2 เดือนได้ก่อนน้ำท่วมอ่ะก่อนที่บ้านเต้จะน้ำท่วมแล้วเต้ไม่ได้ทำก้อนไงเต้ก็จะน็อกเชื้อไว้ในตู้เย็นนะคะเพราะว่าเชื้อน็อกเนี่ยมันสามารถใช้ได้อยู่มันไม่ใช่ไม่ได้นะคะเนี่ยการแตกตัวของเชื้อค่อนข้างที่จะโอนะคะสวยอยู่นะคะในระดับหนึ่งเลยนะคะไม่มีเชื้อโรคเชื้อราตัวอื่นปนเปื้อนนะคะเป็นงานสายไม่นึ่งนะคะไม่นึ่งก้อนนะคะไหนดูแต่การแตกตัวของเชื้อนะคะการแตกตัวของเชื้อค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะเป็นงานไม่นึ่งก้อนนะคะ เป็นงาน ไม่นึ่งก้อนนะคะเป็นงานที่ไม่นึ่งนะคะเป็นสายฟางที่ไม่นึ่งก้อนนะคะใช้พื้นที่น้อยลงทุนน้อยไม่ใช่เยอะนะคะอย่างถามว่าถ้าเราจะทำก้อน1ชุดเนี่ย อันชุดที่เห็นยาวเรียงเรียงเนี่ยนะคะ อยู่ประมาณกี่ก้อนไม่รู้ไม่ได้นับอะลืมนะคะ <laughs> ไม่ได้นับน่าจะอยู่ไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าเนี่ย3 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43ถ้านับก้อนใหญ่ด้วยก็44 45 46 47 48 49ประมาณ50ลูกค่ะ ถ้าไปใช้12คูณ18นะคะ12คูณ18อย่างที่เต้ให้ดูแบบนี้นะคะใช้10อันนี้คือถุงไซส์12คูณ18นะคะอันนี้จะเป็นถุงไซส์12คูณ18เห็นไหมมีบาดแผลด้วยนะคะหนูแทะแดกค่ะหนูแทะนะคะอันนี้จะเป็นบาดแผลที่เต้สกอตเทปแปะไว้นะคะอันนี้ให้ดูเชื้อนะคะเชื้อเดินดีนะคะเชื้อเดินโอเคหนึ่งในระดับหนึ่งเลยไม่มีโรคอื่นนะคะอันนี้ระยะเวลาการที่ก้อนฟางข้าวอยู่ในถุงนี้มาได้7วันนะคะฟางอยู่ในถุงนี้มาได้7วันยังไม่เกิดเชื้อโรค ตัวอื่นปนเปื้อนนะคะยังไม่มีเชื้อโรคตัวอื่นปนเปื้อนนะคะเป็นงานฟางที่ลงทุนน้อยนะคะสำหรับคนพื้นที่น้อยอยากมีอาชีพติดตัวอยากมีรายได้ทุกวันนะคะอยากมีอาชีพที่แบบเอ้ยฉันอยู่บ้านนะแต่ฉันไม่สามารถที่จะลงทุนอะไรได้เยอะฉันไม่สามารถฉัน หาไม่ได้หรอกฟืนที่มานึ่งอุ้ยบ้านฉันนึ่งไฟไม่ได้นะคะเดี๋ยวไฟม่วมไฟไหม้ ลามไปบ้านชาวบ้านเดี๋ยวใครไปแจ้งรถดับเพลิงนู่นนี่นั่นนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับงานสายฟางนะคะแบบไม่นึ่งก้อนแค่คุณมีถังนึ่งนะคะแล้วก็คุณมีฟางที่สำหรับที่คุณจะทำก้อนนะคะ เดี๋ยวเต้จะให้ดู งานขี้เลื่อยที่หยอดเชื้อไปวันนั้นนะคะเป็นเชื้อน็อกทั้งหมดแท่งก็น็อกนะคะแท่งนี่มันมองไม่เห็นหรอกแต่จะให้ดูหัวเชื้อขี้เลื่อยนะคะที่หยอดไปหัวเชื้อขี้เลื่อยเป็นหัวเชื้อที่ต่อจากแม่ดอกนะคะวุ้นแม่ดอก เต้ไม่ใช้วุ้น F ไม่ใช้วุ้นต่อวุ้นนะคะเต้จะใช้วุ้นแม่ดอกวุ้นแม่ดอกก็คือวุ้นที่เจาะจากดอกสดเลยนะคะเป็น F0 นะคะเขาเรียก F0 เนาะแต่บางคนอาจจะเรียกคนละอย่าง นี่ยังไม่ได้ เดี๋ยวเด้อแป๊บนึง แดดฮ้อน ฮ้อนหนา ได้เด้อเดี๋ยวก้อนข้าเจ้าจะน็อกนะคะ อันนี้แต่จะให้ดู งานก้อนขี้เลื่อยที่เราหยอดไปนะคะเชื้อ เริ่มแตกตัวแล้วนะคะเห็นไหมเห็นเชื้อการแตกตัวของเชื้อขี้เลื่อยไหมคะหัวเชื้อขี้เลื่อยมันก็จะทำงานของมันนั่นแหละมันก็จะทำงานเหมือนกับพวกข้าวฟ่างนะคะเหมือนกับพวกข้าวฟ่างข้าวเปลือกนะคะไม่ว่าจะเป็นเชื้อนั่นก็จะมันก็จะทำงานแบบนี้นะคะแตกตัวเพื่อจะไปกินวัสดุเพาะเช่นเดียวกันนะคะนี่ก็คือจะแตกตัวนะคะไปกิน ไปกินอาหารที่อยู่ในขี้เลื่อยนะคะเพื่อจะขยายเผ่าพันธุ์อันนี้เต้ให้ดูนะคะให้ดูนะคะโลกสวยไม่ต้องดูนะคะดราม่าไม่ต้องดูเสือกก็ไม่ต้องดูค่ะ ยกเว้นอย่าดูเรื่องคนอื่นมากยกเว้นเรื่องตัวเองมึงรู้มั่งนะคะขอพูดไปนิดนึงอันนี้ให้ดูนะคะให้ดูอันนี้เป็นหัวเชื้อขี้เลื่อยนะคะว่าการแตกตัวของเชื้อขี้เลื่อยมันก็จะแตกตัวเหมือนพวกเชื้อข้าวฟ่างค่ะ2 วัน 3 วันนะคะการแตกตัวถือว่าดีในระดับหนึ่ง ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะดีในระดับหนึ่งที่ว่ามันแตก <laughs> มันฟูให้เพราะว่า เชื้อแต่ละรุ่นที่เต้ใช้เนี่ยมันเป็นเชื้อ น็อกนะคะเชื้อที่เต้ทำไว้ใช้ก่อนน้ำท่วมก็ประมาณ เหยียบ2 เดือนได้นะที่ทำไว้แล้วแช่ตู้เย็นไว้นะคะน็อกแช่ตู้เย็นไว้แล้วออกมาใช้เพราะว่าเชื้อทำไว้แล้วมันเกิดภาวะน้ำท่วมไม่สามารถเต้ไม่ทำก้อนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เต้ก็เลยน็อกเชื้อไว้ในตู้เย็นนะคะอันนี้เป็นงานเชื้อน็อกในตู้เย็นนะคะงานเชื้อน็อกไม่ใช่เชื้อสดๆใหม่ๆค่ะเป็นงานเชื้อน็อกในตู้เย็นนะคะก็เลยอยากจะมาบอกว่าการทำงานของเชื้อน็อกเนี่ยบางคนถามว่าเฮ้ยพี่เชื้อใช้ไม่หมดใส่ตู้เย็นไว้มันจะเอาออกมาใช้ได้ไหมถ้าในกรณีของเต้คือใช้ได้นะคะในกรณีของเต้คือใช้ได้ได้ดูอย่างนี้นะคะอันนี้จะเป็นเชื้อที่เราน็อกไว้ในตู้เย็นประมาณสัก2 เดือน 2 เดือนเลยแหละนะคะ2 เดือนเห็นไหมเห็นมันแตกตัวเดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะเห็นมันแตกตัวไหมนี่คือหัวเชื้อนะคะที่มันเริ่มขยายเผ่าพันธุ์อันนี้เป็นหัวเชื้อขี้เลื่อยนะคะหัวเชื้อขี้เลื่อยดียังไงหนูไม่แทะแดกค่ะหนูไม่แทะกินค่ะเนี่ยปัญหาแล้วคือเต้ถึงบอกว่าบ้านเต้แม่งหนูเยอะถ้าเป็นข้าวโพดข้าวฟ่างนะหนูแทะแล้วนะคะเชื้อมันก็แตกตัวเหมือนพวกเชื้อข้าวฟ่างนะคะเชื้ออะไรต่างๆนะคะให้ดูนะคะให้ดูว่าเชื้อมันแตกตัวอันนี้คือหัวเชื้อขี้เลื่อยนะคะเป็นหัวเชื้อขี้เลื่อยแบบนี้นะคะเนี่ยเห็นหัวเชื้อขี้เลื่อยไหม อันนี้คือหัวเชื้อขี้เลื่อยนะคะ ที่ทำเป็นหัวเชื้อขี้เลื่อยไม่ใช่ข้าวฟ่างไม่ใช่ข้าวโพดไม่ใช่ข้าวเปลือกนะคะนี่คือหัวเชื้อขี้เลื่อยแม่เต้ก็เอาตั้งไว้นี่แหละ ลืมไปแล้วบางทีเต้ทำงานเยอะหลงหลงลืมลืมประสาทแดกนะคะพวกนี้นะคะงงงงวยงวยทำงานเยอะก็จะบ้าบ้าบอหลงหลงลืมลืมประสาทแดก นะคะอันนี้จะเป็นงานแท่งนะคะที่เต้บอกที่เราไลฟ์สดไปกันงวดที่แล้วแล้วก็มันจะเชื้อไม่พอก็เลยไปเอาหัวเชื้อขี้เลื่อยมาหยอดนะคะ เห็นไหมหัวเชื้อเอาหัวเชื้อขี้เลื่อยมาหยอดก็เลยให้ดูนะคะว่าหัวเชื้อขี้เลื่อยมันหน้าตาการทำงานของมันเป็นแบบไหนนะคะการทำงานมันก็เหมือนพวกหัวเชื้ออื่นๆละเธอไม่ได้มีความแตกต่างนะคะไม่ได้มีความแตกต่าง โอ้ย มันโบไม่ได้ใส่สำลีสำลีไม่มี นะคะ เห็นไหม เห็นความแตกต่างในการเดินไหมคะมันก็ไม่ได้แตกต่างเนาะมันก็เดินเหมือนกับพวกข้าวฟ่างข้าวเปลือกค่ะ การเดินเหมือนกันนะคะ อันนี้3 วันนะถ้าเต้ไม่งงกับเวลานะเพราะบางทีเต้ไม่ค่อยได้ดูเวลานะคะ3 วันมันก็แตกตัวนะคะ เห็นไหม นะคะ3 วันมันแตกตัวที่จะ ไปหาของกินแล้ว เพราะว่ามันถูกน็อกอยู่ในตู้เย็นนานนะคะ มันถูกน็อกอยู่ในตู้เย็นนาน อันนี้เต้ก็เลยจะพูดให้ฟังว่า นะคะ เชื้อที่เราใช้ไม่หมดนะคะ ในกรณีของมือใหม่ นะคะเชื้อที่เราซื้อมาแล้วเราใช้ไม่หมด เราสามารถที่จะใส่ตู้เย็นไว้ได้ค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ได้ มันไม่ใช่เสียนะคะ เวลาที่เราจะเอาออกมาใช้เราก็อาจจะเคาะทิ้งไว้ตั้ง2 วันเพื่อให้เชื้อมันตื่นนะคะ ถ้าเชื้อมันจะตื่นไม่ตื่น มันอยู่ที่ว่าถ้าเราเคาะแล้วเชื้อมันกลับมาฟู มันก็คือยังไม่ตายนะคะ ยังไม่น็อกไปเสีย แต่ถ้าเกิดว่าเราเคาะแล้วมันไม่มีการฟูไม่มีการแตกตัวแปลว่าเชื้อมันอาจจะตายแล้ว หรือว่ามันอาจจะไม่ตื่นแล้วนะคะ ในอันนี้เป็นบางกรณีนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นงานที่เต้บอกว่า บางคนบอกเฮ้ยมึงเวอร์วังนะคะ ไม่อันนี้งานของเต้เองนะคะ เต้ที่บอกว่า อาจจะดูรกๆหน่อย มันยังไม่เสร็จงานคือหนึ่งอ่ะเต้งานเยอะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานที่เต้ใส่วางก้อนนะคะ เป็นโรงที่เต้จะทำไว้โรงบ่มนะคะ ที่ได้ว่าเต้เคยให้ดูว่าเต้ทำนั่งทำตัว A อยู่นะคะ ก็อาจจะทำไปสไตล์เต้แหละ เอาแค่ เต้ทำได้คือหนึ่งเต้ทำเองอ่ะ ไม่ได้ มีใครมาช่วยมาทำเนื้อก็เต้ก็ตอกตอกคุดๆของเต้ไปนะคะ อันนี้เต้ออกมาพูดถึงมือใหม่นะ ถ้ามือเก่าๆแล้วก็ไม่ต้องก็ได้ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกเชื้อสามารถเก็บไว้ได้นะคะ ไม่เสียนะคะน็อกตู้เย็นไว้ในช่องผักนะคะ ใส่เอาขวดใส่ถุงผูกปากให้เรียบร้อยแล้วเอาใส่ช่องผักไว้ค่ะ เราเก็บไว้ได้นะคะ เวลาเราใช้เราก็ออกมาเคาะสัก2 วัน เพื่อจะดูว่าเชื้อเนี่ยมัน ยังมีชีวิตอยู่ไหมนะคะ ถ้ามันเคาะแล้วมันแตกตัวฟูเหมือนเดิม เราสามารถเอามาใช้ได้ แต่ถ้าเราเคาะแล้วมันอาจจะมีภาวะความแห้งนะคะ เพราะว่าความเย็นมันจะดูดความชื้นออกไป อาจจะรอนิดนึงนะคะ แต่ของเต้เนี่ย คือเต้น็อกไว้2 เดือนมันก็ยังใช้ได้อยู่ บางคนบอกหือมึงเวอร์วังมาใช้ไม่ได้มันจะได้ไม่ได้มันก็เลือกแต่นะคะ อันนี้คือของเต้เต้ใช้ได้นะคะ เชื้อแตกเชื้อฟู เชื้อมันเดินหาของอาหารตัวใหม่ เชื้อมันเดินหาวัสดุเพาะก็แปลว่ามันใช้ได้ค่ะนะคะ มันจะไปดูอีกทีคือตอนที่มันเดินเต็มแล้วพร้อมออกดอก แต่เต้ก็ไม่เคยมีปัญหาในการเชื้อน็อกนะคะ บอกแล้วว่าเชื้อน็อกไม่ใช่ปัญหาของเต้ เต้แก้ได้ทุกอย่างบอกไว้เลยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นงานที่ใส่ลูกแป้งเป็นส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวรุ่นต่อไปจะมีงานไม่ใส่ลูกแป้งให้ดูระหว่างเปรียบเทียบใส่กับไม่ใส่ นะคะมันก็จะช่วยเรื่องกระตุ้นนะคะเส้นใยของน้องเห็ดให้ฟื้นตื่นตัวนะคะขึ้นมาในการที่จะดำเนินต่อไปในชีวิตนะคะอยากให้ดูก้อนฟางเมื่อกี้นะคะให้ดูก้อนฟางเมื่อกี้เนาะว่าก้อนฟางนะคะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกโดยไม่นึ่งก้อนสำหรับคนพื้นที่น้อยที่อยากมีอาชีพติดตัว นะคะอยากมีอาชีพติดตัว อยากมีรายได้เลี้ยงครอบครัวเล็กๆน้อยๆค่ะคาบข้าวว่า100 200 300และช่วงต่อไปเป็นหน้าหนาวเขาบางที่หนาวนะแต่ของเต้ไม่หนาวหรอกนะแม่งไม่เคยหนาวเลยแม่งร้อนตลอดเวลาร้อนจนหน้าจะไหม้ดำเป็นนิโกอยู่แล้วแต่ก็ดีผิวสีแทนเผื่อจะได้ผัวฝรั่ง <laughs> นะคะดังที่บอก นะคะงานฟางไม่นึ่งนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องเชื้อราตื่นๆนะคะเชื้อเดินสวยค่ะเชื้อเดินดีนะคะ6 วัน 7 วันเชื้ออยู่บ่าถือว่าโอเคอันนี้หยอดแค่ด้านบนนะคะด้านข้างไม่ได้หยอดแต่ถ้าเชื้อมันไม่พอถ้าเชื้อมันพอให้หยอดด้านข้างไปด้วยค่ะ ให้หยอดด้านข้างไปด้วยนะคะส่วนอันนี้อย่างที่บอกนะคะอันนี้จะเป็น มันจะเป็นหัวเชื้อ เขาเรียกอะไรอ่ะหัวเชื้อ ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดนะคะมันก็จะมีปนเป็นหัวเชื้อขี้เลื่อยด้วยนะคะปนกันไปถือว่าเชื้อเดินดีค่ะเชื้อเดินดีนะคะ 7-8 วันเชื้อโรคยังไม่มานะคะไม่มีราอื่นปนเปื้อนนะคะไม่มีราอื่นปนเปื้อนอันนี้เป็นอีก หนึ่งทางเลือก ให้สำหรับมือใหม่นะคะที่อยากมีอาชีพโดยพื้นที่น้อยไม่ว่าคุณจะอยู่ทาวน์เฮาส์อยู่บ้านเดียวที่ไม่สามารถที่จะนึ่งก้อนได้แต่ฉันอยากมีรายได้นะคะหรือว่าใครที่บ้านมีฟางแค่คุณมีฟางกับถุงพลาสติกนะคะคุณสามารถที่จะทำก้อนเห็ดนางฟ้าจากฟางข้าวได้นะคะทำเห็ดนางฟ้าจากฟางข้าวได้เป็นสายที่ไม่ต้องนึ่งก้อนไม่ต้องใช้ฟืนไม่ต้องใช้แก๊สไม่ต้องใช้ความร้อนค่ะแค่คุณมีฟางกับถุงคุณก็มีอาชีพได้แล้วก็เชื้ออย่างคือเชื้อนะคะอันนี้จะเป็นหัวเชื้อ อันนี้จะเป็นหัวเชื้อขี้เลื่อยเห็นไหม อันนี้ก็ใส่หัวเชื้อขี้เลื่อยลงไปค่ะหัวเชื้อขี้เลื่อยก็แตกตัวเหมือนกันนะคะ หัวเชื้อขี้เลื่อย ก็แตกตัวเหมือนกันนะคะเห็นไหมเห็นแกนแตกตัวไหมคะคือเชื้อน็อกเนี่ยมันจะต้องทำใจนิดนึงนะคะมันอาจจะช้าหน่อยนะคะเชื้อน็อกมันอาจจะช้าหน่อยในการแตกตัวถามว่าเต้ซีเรียสไหมเต้ไม่ซีเรียสค่ะต่อให้มันน็อกเต้ก็ทำให้มันตื่นได้เช่นเดียวกันนะคะวิธีใครวิธีมันค่ะหลักการใครหลักการมันค่ะอันนี้ก็เลยอาจจะมาพูดให้ฟังนะคะบอกสำหรับมือใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เต้เต้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครมีปัญหา ในเรื่องการทำเห็ดตอนนี้มีปัญหาแบบนี้แบบนี้ inbox มาถามได้ค่ะ ถ้าตอบได้จะตอบให้นะคะไม่คิดสตางค์ค่ะในการปรึกษานะคะไม่ได้เก่งมากแต่ก็พอตัวพอสมควรนะคะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาโน่นนี่นั่นยังพูดเหมือนนางงามเลยกู <laughs> นะคะฝากไว้ด้วยนะคะอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับงานนางฟ้านะคะจากก้อนฟางนะคะสายไม่นึ่งก้อนนะคะอยู่อพาร์ตเมนต์ทำได้ไหมได้ค่ะอยู่อพาร์ตเมนต์ก็ทำได้นะทำหลังห้องนะคะไม่ต้องเอาเยอะสัก 4-5 ก้อน10 ก้อนก็ทำได้นะคะอยู่บ้านเดียวได้ไหมคะได้ค่ะอยู่ทาวน์เฮาส์ทำได้ไหมได้ค่ะทำแล้วเสร็จแล้วแม่งขายหน้าบ้านเลยอยู่ข้างถนนยิ่งขายดีค่ะทำเสร็จขายเลยค่ะเปิดดอกขายนู่นนี่นั่นนะคะงานก้อนฟางไม่ยากค่ะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับสาย ไม่นึ่งนะคะไม่ใช่ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะไม่ใช่นะคะไม่ใช่น้ำยาล้างแผลนะคะไม่ใช่นะคะเราสามารถจับได้นะคะสามารถเอามือแหย่ลงไปได้ค่ะไม่กัดนิ้วไม่ต้องกลัวว่ามือสวยๆจะเปื่อยจะนู่นนี่จะกัดเป็นนู่นไม่ค่ะไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะคะบอกไปก่อนนะคะขออีกเป็นหนึ่งทางเลือกให้สำหรับคนที่อยากมีอาชีพนะคะถ้าใครสนใจ inbox มาถามได้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เต้เต้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะออกมาพูดกับสิ่งดีๆนะคะให้กับหลายๆคนนะคะเพื่อหลายๆคนจะได้มีอาชีพติดตัวนะคะอันนี้เต้หวังดีด้วยความหวังดีเพราะว่าหนึ่งลงทุนน้อยค่ะ ลงทุนน้อยนะคะไม่ได้ลงทุนเยอะนะคะแล้วก็สามารถที่จะมีอาชีพได้มีรายได้ได้ให้กับครอบครัว อันนี้รับรองได้เลยนะคะ 100% นะคะจากสิ่งที่ทำอยู่นะคะแล้วลงมือทำแล้วทดลองแล้วถือว่าโอเคในระดับหนึ่งค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ เต้เต้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็อยากจะมาบอกสิ่งดีๆนะคะอย่าลืมนะคะมือใหม่นะคะเชื้อเก็บไว้ได้ค่ะไม่เสียไม่ต้องมาบอกอุ้ยหนูซื้อไม่เยอะมันจะเสียไหมคะพี่ไม่เสียค่ะแค่คุณนะคะไม่ต้องไปแกะปากที่เขาซีนมาหรือว่าสำลีหรือว่าอะไรที่เขาพันคอไม่ต้องนะคะถ้าใช้ไม่หมดหรือว่าใช้แล้วเหลือครึ่งขวดนะคะใช้แล้วมันเหลือครึ่งขวดนะคะเอาขวดนะคะเอาไฟแช็กลนปากขวดหน่อยนะคะแล้วก็เอาสำลีนะคะสะอาดสะอาดนะคะจุ๊บปิดไว้แล้วก็เอากระดาษหนังสือกระดาษนะคะคลุมไว้ใส่ถุงพลาสติกแล้วไปแช่ช่องผักค่ะ นะคะใส่ถุงพลาสติกแล้วไปแช่ช่องผักนะคะการทำกะเชื้อสามารถอยู่ได้ ของเต้2 เดือนมันก็ยังตื่นนะคะแต่ที่บอกค่ะมันสามารถอยู่ได้ไม่ต้องไปทิ้งนะคะไม่ต้องบอกว่า อุ้ยซื้อมาแล้วใช้ไม่หมดอ่ะ ฉันจะต้องทิ้งแน่เลยไม่ต้องทิ้งค่ะ ใช้ได้ค่ะ สามารถใช้ได้นะคะอันนี้อาจจะขัดอุดมการณ์สำหรับคนขายเชื้อบางท่านหรือว่าบางอันนี้นะคะอันนี้คือเรามาบอกเพื่อประหยัดต้นทุนนะคะเสียสงสารนะคะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยต้นทุนไม่เท่ากันนะคะเผื่อใครมีเงินงบน้อยนะคะอย่างที่บอกค่ะฝากงานนะคะ อันนี้นั่งพิงยืนพิงงานก้อนฟางเลยนะคะ ฝากนะคะ ฝากงานก้อนฟางนะคะ สายไม่นึ่งก้อนนะคะค่ะสายไม่นึ่งค่ะ ฟางสายไม่นึ่งนะคะ รับรองว่าได้ผลแน่นอนนะคะ แค่คุณทำตามนะคะ คุณสามารถมีอาชีพติดตัวได้นอน คุณแค่มีฟางมีถุงมีเชื้อจบค่ะ ไม่ต้องไปหาแก๊สไม่ต้องไปหาฟืนนะคะ คนพื้นที่น้อยก็สามารถมีอาชีพติดตัวได้นะคะ อยากมีนางฟ้า เอาไว้ขายดอกเห็ดหรือว่าเอาไว้แกงเลี้ยงให้ผัวให้ลูกให้ญาติในครอบครัวกิน สนใจทักมาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พูดเยอะละค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีวันเสาร์ค่ะ